ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในเขตป่าชนบทยังมีครอบครัวน้อยๆครอบครัวหนึ่งซึ่งมีพ่อกับแม่และลูกอีกสองคนพวกเขาอยู่นำกันด้วยความทุกข์ยากลำบากผู้เป็นอ้ายชื่อว่าเสี่ยงส่วนผู้เป็นน้องชื่อว่าบิ๊กแบกอยู่มามื้อหนึ่งเสี่ยงได้ชวนบิ๊กเข้าไปในป่าเพื่อไปหาล่าสัตว์พอได้แบ่งเบาภาระให้ครอบครัวของพวกเขา
บิ๊กเอ๋ยกูว่าสิชวนมึงไปล่าสัตว์มึงสิสนใจไปนำกูบ่
ไปก็ไปตี้อ้ายของกินแห้งบ่มีอยู่แต่บ่ให้เขาไปป่าเลิกหลายใดข่อยย้าน
ดีหลายน้องให้มึงถือกระตาเด้อบัดบ่ได้นกได้หนูพอได้เก็บผักหักหนอมานำ
ได้อ้ายบ่มีปัญหาสองอ้ายน้องเมื่อสนทนากันแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้มุ่งหน้าเดินทางเข้าไปในป่าพอไปฮอดป่าเลิกเสี่ยงกับปิกก็รู้สึกแปลกๆเพราะบรรยากาศมันเงียบเหงาและว้างเว้งอย่างบอกบ่ถูกจังเฮ็ดให้เสี่ยงกับบิกขนลุกไปตามๆกันอ้ายนี่เฮาก็เข้ามาป่าเลิกหลายแล้วใดแต่ก็บ่ทันเห็นนกหนูจักโตเลย
หันเตกูก็ว่าคือการบรรยากาศมื้อนี้มันเงียบผิดปกติกูละขนลุกขนชันอยู่
หันตีข่อยก็ว่าคือกันไปไปกลับดีกว่าข่อยย้าน
เฮ้ยกลับแล้วพวกเฮาสิเอาหยังกินแลงซั่นเลาะอีกจักหน่อยคะละได้ถ้าบ่ได้จั่งค่อยกลับ
เออเออก็ได้นั่นล่ะครับด้วยความทุกข์ยากลำบากเสี่ยงกับบิ๊กถึงว่าสิย้านกลัวส่ำใดแต่เสี่ยงกับบิ๊กก็ได้ตัดสินใจเดินหน้าเข้าไปในป่าเลิกก่อนเก่าและหวังว่าจะได้นกหนูกลับไปต้อนพ่อกับแม่ของพวกเขาทั้งสองเลาะไปเรื่อยๆแต่ก็บ่พบเห็นนกหนูจักโตเลยจังเฮ็ดให้เสี่ยงกับบิ๊กเริ่มท้อและหมดความหวังทั้งสองจึงได้พากันกลับบ้านและในขณะที่สองอ้ายน้องกำลังจะกลับบ้านเสี่ยงผู้เป็นอ้ายก็เหลือกตาไปเห็นศาลเพียงตาเก่าๆอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่เสี่ยงผู้เป็นอ้ายจึงได้เว้าขึ้นมาว่า
เบกอ้ายว่ามื้อนี้เฮาย่างหมดมื้อก็คือสิบ่ได้นกหนูดอกเพราะพวกเฮาย่างมากะใกล้สิค่ำแล้วแต่ก็บ่มีวี่แววว่าสิเห็นสัตว์สาวาสิ่งจักโตเลย
แม่นแม่นอ้ายข่อยรู้สึกแปลกๆแต่พวกเฮาเริ่มย่างเข้ามาในป่านี่แล้ว
มื้อนี้มันเป็นหยังวะทุกข์เท่าใดแฮ่งทุกข์เติมน้อ
หันตีและพวกเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปอ้าย
กูก็บ่ฮู้คือกันลองขอพรจากศาลเพียงตาเก่าๆข้างต้นไม้ใหญ่นี่บ่
อืมมึงบ่ย้านบ่ไปไปกลับดีกว่าข่อยย้านอ้าย
เออหนาขอพรก่อนจั่งค่อยกลับ
เออเออสิขอหยังกะฮีบขอพาวกลับมันสิค่ำแล้วนั่นล่ะครับเมื่อพวกเขาทั้งสองสนทนากันแล้วเสี่ยงผู้เป็นอ้ายก็บ่รอช้าหีบพาวขอพรนำศาลเพียงตาเก่าๆนั่นทันที
สาธุเด้อผีสางนางฮ้ายที่สิงสถิตอยู่ในศาลเพียงตานี้ขอให้ครอบครัวของข้าน้อยจงเฮงเฮงรวยรวยมีเงินค้ำหลายหลายและถืกเลขถืกหวยพ่อให้ครอบครัวของข้าน้อยหลุดพ้นจากความทุกข์ยากนี้ด้วยเถิดถ้าข้าน้อยร่ำรวยแล้วข้าน้อยสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณพวกเจ้าทุกอย่าง
ห่วยบักนี่แล้วมึงสิไปตอบแทนบุญคุณเขาจังใดจักหน่อยมึงตอบแทนเขาบ่ได้มันสิมาหักคอมึงดอก
มึงสิย้านอีหยังให้มันถืกเลขก่อนเถาะ
มึงสิลองดีกับสิ่งที่มองบ่เห็นเด้อจักหน่อยมึงสิเจอดีแท้ๆ
เบกมึงสิเว้ากูหลายกูเป็นอ้ายมึงใดกลับดีกว่าขี้คร้านผิดกับมึง
เว้าจบทั้งสองก็ได้เดินทางกลับบ้านโดยบ่ฮู้ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นกับตนอยู่ในภายภาคหน้าเพราะว่าศาลเพียงตาที่เสี่ยงขอพรอยู่นั้นมันเป็นศาลผีปอบพอฮอดกลางเดิกในขณะที่เสี่ยงกำลังหลับอย่างแจบจมเสี่ยงก็ได้ผันว่ามีหญิงแก่คนหนึ่งได้ย่างเข้ามาแล้วเว้ากับตนออกไปว่า
ถ้ามึงอยากร่ำอยากรวย มีเงินทองไหลมาเทมา ให้มึงเอากูมาเลี้ยงอยู่เฮือนของมึงสา
นั่นล่ะครับเสี่ยงเมื่อได้ยินแนวนั้นก็เกิดความโลภในใจจึงได้ตอบในความผันออกไปว่า
ได้ถ้ามึงเฮ็ดให้กูร่ำรวยได้กูจะเลี้ยงมึงอย่างแน่นอน
กูสิให้มึงรวยแท้ แต่มีข้อแม้ว่า แต่ละมื้อให้มึงเอาตับไตไส้พุงของสัตว์มาให้กูกินบ่ให้ขาด
ได้บ่มีปัญหา
ได้คันซั้นมื้ออื่นให้มึงซื้อเลขหกโตเด้อ
เลขหยังล่ะหกโต้หัน
สองหนึ่งสอง สองสองสี่
เมื่อยายแก่บอกเลขจบเสี่ยงก็ได้เหือแตกแล้วสะเดิดขึ้นทันทีเสี่ยงได้ทบทวนความผันที่ยายแก่คนนั้นบอก
บะกูผันไปบ่นี่รู้สึกว่าคือบ่ได้ผันนี่เว้ยคือความจริงนี่แต่จังใดก็อย่าดอกเว้ยมื้ออื่นตอนสวยไปหาซื้อเลขที่ยายแก่คนนั้นบอกดีกว่า
เมื่อเว้าจบเสี่ยงก็ได้ล้มลงแล้วนอนต่อจนแจ้งเช้าวันถัดไปเสี่ยงก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วก็ได้เล่าความผันทั้งหมดให้พ่อกับแม่และน้องชายได้พังพ่อของเสี่ยงเมื่อได้พังแนวนั้นก็ได้เว้ากับเสี่ยงออกไปว่า
เสี่ยงเอ๋ยการที่มึงรับปากว่าจะเอาผีมาเลี้ยงนั้นคันเลี้ยงดีก็จะเป็นสิริมงคลให้แก่เฮาถ้าเฮาเลี้ยงบ่ได้ตามที่มันต้องการมันก็จะเกิดโทษและสิ่งบ่ดีขึ้นกับเฮา คิดดีๆเด้อลูกเด้อ
พ่อเอ๋ยการที่เฮาเลี้ยงผีมันคือสิบ่ยากเท่าที่คิดดอกถ้าเฮารวยแล้วเฮาก็มีเงินไปซื้อตับไตไส้พุงมาให้มันลูกว่ามันของง่ายได้ดอกส่ำนี้นะ
เมื่อเสี่ยงเว้าจบเสียงยายแก่คนนั้นก็ดังก้องอยู่หูของเสี่ยงตลอดว่า
เอากูไปเลี้ยง มึงจะหั่งจะมี เอากูไปเลี้ยง มึงจะเป็นเศรษฐี
เสียงยายแก่คนนั้นดังซ้ำๆอยู่แบบนั้นบ่โดนเสี่ยงก็ได้เหลือกตาไปเห็นศาลเพียงตาเก่าๆมาตั้งไว้อยู่หน้าบ้านของเขาเสี่ยงเมื่อเห็นแนวนั้นก็ฮู้ได้ทันทีว่าศาลเพียงตาเก่าๆนั้นแม่นศาลอันเดียวกันกับศาลที่เขาเห็นอยู่ในป่าเสี่ยงจึงได้เว้าขึ้นมาว่า
สิมาเว้าใส่หูกูหลายกูอยากไล่หูกูสิเลี้ยงมึงเองดอกแต่ตอนนี้กูสิออกไปซื้อเลขที่มึงบอกเมื่อคืนก่อนถ้าบ่ถูกกูสิจูดศาลมึงทิ่มโลด
พ่อเว้าจบเสี่ยงก็ได้มุ่งหน้าเดินทางไปซื้อเลขทันทีพ่อไปฮอด
ผู้สาวผู้สาวซื้อเลขแน่
เอาเลขหยังล่ะผู้บ่าว เอาเลขหมูหรือว่าเลขหมา เอาเลขปูหรือว่าเลขปลา
เอาเลขหกโต
โห เลขเด็ดบ่นี่ เว้ามาติกูสิจด
เลขเด็ดแน่นอนเอาเลขสองหนึ่งสองสองสองสี่
โอ้ เด็ดจริงๆด้วย เอาตาเท่าใดล่ะพี่
เอาต้าสองพัน
ได้จัดให้ตามคำขอ
หลังจากที่เสี่ยงซื้อเลขแล้วเสี่ยงก็ได้กลับเมือบ้านเพื่อรอท่าเลขออกด้วยความดีใจ พอเมื่อฮอดเวลาเลขออกก็ใกล้เต็มทีจังเฮ็ดให้เสี่ยงและครอบครัวของเขาตื่นเต้นใจหลาย
พอเฮาสิรวยแล้วเฮาสิรวยแล้ว
ดีใจนำลูกเด้อต่อไปนี่ครอบครัวของพวกเฮาจะบ่ทุกข์ยากแบบนี้อีกต่อไป
เออให้มันถืกก่อนเถาะถืกแล้วก็อย่าลืมเอาตับไตไส้พุงไปให้ผีตัวนั้นกินก็แล้วกัน
เบกมึงสิเว้าหลายมึงบ่ดีใจบ่ที่พวกเฮาสิรวยแล้ว
นั่นล่ะครับครอบครัวของเสี่ยงพากันลุ้นระทึกด้วยความตื่นเต้นบ่ดนก็ฮอดเวลาเลขออกเลขที่ออกสองหนึ่งสอง สองสองห้า
หาไสสิถูกซ้ำลุ้นแทบตายสุดท้ายก็บ่ถูก
ขอโทษคือว่าอ่านผิดเด้อเลขที่ออกสองหนึ่งสอง สองสองสี่
เอ่อชัดเจนแล้วเนาะบักเสี่ยง
อะฮะฮะผมตึกเลขหกโต้แล้วพวกเฮารวยแล้วพวกเฮารวยแล้ว
เมื่อเป็นแนวนั้นจังเฮ็ดให้พวกเขาดีใจหลายเพราะแต่เกิดแต่ขานก็บ่เคยเห็นเงินหลายปานนี้จักเทื่อครอบครัวของพวกเขาจึงร่ำรวยขึ้นมาทันที เมื่อมีเงินค้ำแล้วเสี่ยงผู้เป็นลูกก็ได้เอาตับไตไส้พุงของสัตว์มาบูชาอยู่ศาลเพียงตาหน้าบ้านของเขาทุกๆมื้อบ่ได้ขาด จังเฮ็ดให้พวกเขาร่ำรวยมีเงินมีคำหลาย เมื่อเวลาผ่านไปดนด้วยความที่เสี่ยงมีเงินคำหลาย เสี่ยงจังมัวเมาและลิ้นกินฟุ่มเฟือยอย่างเบิกบานสำราญใจ แต่ละมื้อเสี่ยงจะออกเลาะเที่ยวหลิ้นและก็เมาทุกๆมื้อกลับเฮือนยามใดก็จนมืดค่ำจนลืมเอาเลือดและตับไตไส้พุงของสัตว์ไปให้ผีที่ตนเลี้ยงไว้ หลังจากอิดเมื่อยในการไปหลิ้นไปเที่ยวเสี่ยงจึงได้มานอนพักอยู่ที่เฮือนของตน และในขณะที่เสี่ยงกำลังนอนหลับอยู่นั้น อยู่ๆเสี่ยงก็รู้สึกหายใจบ่ออกและแน่นหน้าเอิกหนิงติ้งไปมาบ่ได้จังเฮ็ดให้เสี่ยงมืนตาขึ้นมาพอแต่เสี่ยงมืนตาขึ้นมาเท่านั้นล่ะเสี่ยงก็ต้องตกใจสุดขีดพอมียายแก่ผีปอบที่มีดวงตาแดงก่ำปากที่เต็มไปด้วยเลือดและมีสีหน้าด้วยความโกรธแค้นขึ้นมานั่งเต็งเอิกของเสี่ยงแล้วเว้าออกมาว่า
มึงผิดสัญญากับกู มึงบ่เอาตับไตไส้พุงมาให้กูกิน กูหิว กูสิกินตับไตไส้พุงมึงแทน กูหิว กูหิว
เสี่ยงเมื่อได้ยินยายแก่ผีปอบเว้าแบบนั้นก็ตกใจสุดขีดเมื่อได้สติเสี่ยงก็ใส่แห้งเยือกสุดท้ายยู่ยายแก่ผีปอบนั่นออกไปเมื่อเห็นยายแก่ผีปอบนั่นพลาดท่าเสี่ยงจึงได้แล่นล้มลุกคลุกคลานอย่างบ่คิดชีวิตเช้าวันถัดไปเสี่ยงก็ได้กลับมาเฮือนด้วยความย้านกลัวเสี่ยงจังค่อยๆย่างเข้าไปไขประตูเข้าไปในเฮือนและในขณะที่เสี่ยงกำลังเข้าไปในเฮือนเสี่ยงก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะพ่อกับแม่และน้องชายของเสี่ยงได้ถูกยายแก่ผีปอบนั่นกินตับไตไส้พุงจนเหมิดจังเฮ็ดให้เสี่ยงรู้สึกเสียใจหลายเพราะว่าพ่อกับแม่และน้องชายของเขาได้ตายไปก็ย้อนความอยากหั่งอยากมีโดยการเอาผีปอบมาเลี้ยงทั้งๆที่พ่อและน้องชายได้เตือนไปแล้วเสี่ยงรู้สึกเสียใจหลายกับการกระทำของตนเองที่ขาดสติเสี่ยงจังได้ไปหาหลวงพ่ออยู่วัดแห่งหนึ่งพอไปฮอดเสี่ยงก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อเมื่อได้ฟังก็ได้เว้ากับเสี่ยงออกไปว่า
เสี่ยงเอ๋ยมึงสิเฮ็ดอีหยังเป็นหยังบ่คิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนการเลี้ยงผีมันบ่แม่นสิ่งที่ดีเลยถ้าวันหนึ่งเฮาเฮ็ดบ่ได้ดังที่ผีนั่นต้องการผีนั่นมันก็จะกลับมาทำร้ายตนเอง
ผมขอโทษหลวงพ่อย้อนความอยากฮั่งอยากมีจั่งเฮ็ดให้ตนเองขาดสติ สุดท้ายตนเองก็มาสูญเสียพ่อแม่และน้องชายในเวลาเดียวกัน
กูสิบอกมึงเด้อผียายแก่ตนนี้เลาชื่อยายแหลม เลาเป็นคนพลัดถิ่นมาอยู่บ้านของเฮาได้หลายปีแล้ว หมู่บ้านของเฮาพบแต่ความวุ่นวาย เพราะมีควายงัวของชาวบ้านล้มตายเป็นจำนวนหลาย และควายงัวแต่ละโตนั้นก็บ่มีไส้มีพุงจักโต
หาเป็นตาย้านแท้หลวงพ่อ
ชาวบ้านฮู้ว่ายายแหลมเป็นผีปอบ ก็ได้พากันขับไล่ยายแหลมออกจากบ้าน พร้อมทั้งเฮ็ดศาลเพียงตาอยู่กลางป่าให้นับตั้งแต่นั้นมาก็บ่มีไผเห็นยายแหลมผีปอบนี่อีกเลย
และเฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิปราบยายแก่ผีปอบนี่ได้หลวงพ่อ
บ่ต้องห่วงดอก หลวงพ่อนี่ล่ะสิปราบมันเอง
เสี่ยงเมื่อได้ยินหลวงพ่อเว้าแบบนั้น เสี่ยงก็รู้สึกโล่งใจ หลังจากนั้นเสี่ยงก็ได้พาหลวงพ่อเดินทางมาเฮือนของตน เพื่อมาปราบยายแก่ผีปอบคนนั้น พอเมื่อฮอด
หลวงพ่อนี่แหละศาลเพียงตาที่ผมเลี้ยงยายแก่ผีปอบ
หลวงพ่อได้พนมมือและบริกรรมคาถา บ่ดนก็ได้ยินเสียงยายแก่ผีปอบหัวเราะขึ้นมา แล้วเว้าด้วยความอาฆาตแค้นขึ้นมาว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าเจอกันอีกแล้วนะ หลวงพ่อ
ยายแหลมมึงมาก่อความวุ่นวายอยู่ที่นี่เฮ็ดหยัง
ฮ่าฮ่าฮ่ากูบ่ได้ตั้งใจมาก่อความวุ่นวายอยู่นี่ดอก ถ้าไอ้โง่นี่บ่ผิดสัญญากับกู
แต่จั่งใดมึงก็บ่ควรไปกินพ่อแม่และน้องชายของเขา มื้อนี้จั่งใดมึงก็ต้องออกไปจากหมู่บ้านของพวกกู ถ้ามึงบ่อยากเจอดี
ฮ่าฮ่าฮ่ากูบ่ย้านพวกมึงดอก กูสิกินพวกมึงให้หมดหมด
เมื่อผีปอบยายแก่เว้าจบ ผีปอบยายแก่ก็ได้กระโดดบีบคอของหลวงพ่อทันที พอแต่ยายแก่ผีปอบเข้าใกล้หลวงพ่อบ่พอเท่าใด ผ้าเหลืองของหลวงพ่อก็ได้เปล่งแสงสีทองออกมา จั่งเฮ็ดให้ผีปอบออกฮ้อนออกโหนด้วยความเจ็บปวดและทรมานหลาย หลวงพ่อเมื่อเห็นผีปอบพลาดท่าจึงได้พนมมือบริกรรมคาถา แล้วเป่ามนต์ใส่ยายแก่ผีปอบ จั่งเฮ็ดให้ผีปอบสลายไปในที่สุด ท่ามกลางสายตาของเสี่ยง
บักเสี่ยงเผาศาลเพียงตานั่นถิ่มซะ
เสี่ยงเมื่อได้ยินแนวนั้นก็บ่รอช้าฮีบฟ้าวเผาศาลนั้นทันที นับตั้งแต่นั้นมาเสี่ยงก็รู้สึกผิดตลอดเวลา เพราะตนเองได้นำเอาผีมาเลี้ยงจังเป็นเหตุที่ทำให้พ่อแม่และน้องชายของตนต้องมาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ หลังจากนั้นเสี่ยงก็ได้บวชเป็นพระตลอดชีวิตเพื่อส่งผลบุญไปให้พ่อแม่และน้องชายของตน และเพื่อให้พ่อแม่และน้องชายของตนไปเกิดในภพภูมิที่ดี และสร้างบุญกุศลให้แก่ตนเองเพื่อหลุดพ้นจากวิญญาณผี ที่จะคอยตามอาฆาตตลอดเวลา จบบริบูรณ์